ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะเป็นบุฟเฟ่นะคะ ที่เป็นบุฟเฟ่ที่มีอาหารเยอะที่สุดในชีวิตของฮาวายเลยนะคะ 80 เหรียญต่อหัวนะคะ 8 3 24 ประมาณ 2,500 บาทต่อหัวนะคะฮาวายก็ไม่ได้กินอะไรหมดหรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้ฮาวายก็ได้บัตรฟรีมานะคะ 1 มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็เปิดดูค่ะ ติ่มซำนะคะ มีจริงๆ แล้วก็จะมีอาหารหลายชาติหลายพันเลยนะคะฮาวายก็ไม่ได้ไปลองอะไรหมดหรอกค่ะ อะไรที่เปลืองเนื้อที่กระเพาะนะคะฮาวายไม่เอาไปใส่เลยนะคะ จะรับประทานแต่อันที่ชอบเท่านั้นค่ะ อาหารชนิดที่ชอบนะคะ ซูชินะคะ ความจริงแล้วมันก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะ บุฟเฟ่ที่นี่จะเปิดถึงเที่ยงคืนนะท่านผู้ชม อาหารก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมารับประทานปูอลาสก้ากันค่ะ เพราะว่าปูอลาสก้านะคะจะแพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของขนมปังนะคะ ก็มีหลายๆชนิดเลย ขนมปังเนี่ยเขาทำได้อร่อยนะคะฮาวายเป็นคนชอบทานขนมปังนะคะ แล้วก็พวก snack อะไรเล็กๆน้อยๆไปนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ซุ้มชีสด้วย ก็มีซุ้มชีสหลายชนิดเลยนะคะฮาวายก็ชอบทานชีสค่ะท่านผู้ชม แล้วอาหารบางอย่างนะคะ ก็เขาจัดสวยจังเลยนะคะ ใส่แก้วแบบนี้ฮาวายก็ยังไม่เคยทานเลยนะคะ ที่เขาวางจานสวยๆอย่างเงี้ยไม่ได้แตะต้องเลยท่านผู้ชม อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบไม่อยากให้ไปเสียของค่ะ เพื่อนบอกว่าก็ทานทานไปเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยนะคะฮาวายไม่สามารถทานข้าวทานอะไรเยอะๆเหมือนได้ตอนเด็กๆแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ยทานอะไรได้เต็มที่เลยนะ แต่เพื่อนฮาวายตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะนะฮาวายเป็นคนที่ชอบลองชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็น 10 ปีแล้วนะที่มีความรู้สึกว่าเราไม่สมควรอะที่จะไปกินอะไรเหมือนตอนเด็กๆแบบนั้นน่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราทำผิดอะนะคะ ก็พอโตขึ้นมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าอันไหนเราไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องไปลองมันนะคะ ก็เอาแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเป็นยังไง คือมันเยอะมากๆท่านผู้ชม และฮาวายมาหลายครั้งเนี่ยนะคะ ถ้ามาตอนเช้าเนี่ย อาหารเขาจะสวยมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่มันคือแบบ3 ทุ่มแล้วอะแล้วก็คนก็กินกันตลอดทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ก็ฮาวายก็เห็นแล้วก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะ แล้วเนื้อเนี่ยนะคะ มีหลายชนิดเลยนะคะ อร่อยมากๆท่านผู้ชม คืนนี้ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวทานจริงๆนะคะ แล้วก็จุดที่ฮาวายเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นจุดของของหวานค่ะ แฮมเบอร์เกอร์น้อยนี่ก็ไม่ได้ทานนะคะ นี่คือปูอลาสก้า ปูตรงนี้นะคะ คนต่อแถวค่อนข้างยาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันคือ3 ทุ่มแล้วนะคะ คนก็หลอมแหลมค่ะ แต่ปูอลาสก้าก็เสิร์ฟตลอดนะคะ จนกว่าร้านจะปิดค่ะ ซุ้มตรงนี้นะคะ เป็นซุ้มของซีฟู้ดนะคะท่านผู้ชม ใครชอบอะไรก็ทานเลยนะคะฮาวายก็เป็นคนชอบทานซีฟู้ดนะคะ ช่วงวันแรก 2 วันแรกนี่คือแบบว่าก็ตื่นเต้นอยู่ท่านผู้ชมนะ ก็มีปูหลายๆแบบด้วยนะคะ ก็คือมีกุ้งหลายแบบทั้งปูทั้งหอยอะไรนะคะ ตอนนี้มาถึงอาหารโปรดแล้วค่ะ คือของหวานนะคะ อันนี้ฮาวายชอบมากเลย นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ แบบเลยนะคะ มีนั่นมีนี่นะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วสิ่งที่ชอบอย่างคือเครปค่ะ เครปก็จะมีหลายหน้าด้วยนะคะ วันนี้ได้ทานเครปนะคะ อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะผลไม้ก็มีหลายชนิดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะทำมาจากเผือกค่ะฮาวายก็ชอบจังเลยนะคะ บางอย่างก็แค่เห็นแล้วก็ดูเฉยๆค่ะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ว่างท่านผู้ชม ไม่มีพื้นที่จริงๆนะคะ ก็กินอย่างนิดอย่างหน่อยไปนะท่านผู้ชมมันก็อิ่มนะ อันนี้คือฮาวายชอบมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็เดินไปหนึ่งรอบก่อนค่ะ อันนี้ก็ของโปรดนะคะทาร์ตไข่นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ อร่อย มากๆนะคะ ไอศครีมนี่คือคนก็ต่อแถวกันเยอะๆนะคะฮาวายก็ไม่มีช่องว่างนะท่านผู้ชม ก็คิดว่าอยากจะมาถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะว่าของเขาเยอะจริงๆ มีใครไหมที่สามารถชิมได้หมดลองได้หมดนะคะ ฮาวายก็เท่านี้แหละค่ะ อยากทานของหวานนะคะ ก็ที่สุดแล้วนะคะ เรามีกำลังแค่ไหนทานแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม ไม่อยากเอาไปเหลือนะคะ แล้ววันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วย สวัสดีค่ะ